สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้พ่อหวันกำลังสิ
สบายดีจ้าพี่น้อง
ตอนนี้พ่อหวันกำลังสิเดินทางไปเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย
น้องนัดกะ
น้องนัดกะคาเฮียน แม่น้อยกะคา เพิ่นไปบ่ได้ พ่อหวันไปคนเดียว ตอนนี้กำลังเตรียมของแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ออกไปซื้อปิ้งไก่ไปฝากเพิ่นจักสามโตแหละพี่น้องเอ้ย
ไปฝากเพิ่นเด้อปิ้งไก่นะ
สิให้บ่าวกุ้งพาไป แล้วก็มาถ่ารถอยู่หน้าบ้านพ่อหวันเลย <laughs> เพราะว่ารถต้องผ่าน รถขึ้นเวียงต้องผ่านบ้านพ่อหวันเด้พี่น้องเอ้ย นั่งถ่าอยู่นี่ นั่งถ่าอยู่เฮือนดีกว่า โอเคพี่น้องเอ้ย
สองแม่ลูกก็อยากหลับเลยพี่น้อง
เจอกันอยู่เวียงจันทน์เด้อพี่น้องเนาะ
อย่าไปเที่ยวโลโลเลเด้อพ่อหวัน บอกไว้ก่อนเนาะ <laughs> แม่น้อยขู่ไว้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อกี้ก็ลมกับป้าอยู่ ป้าโทรมาก็โอเค จักหน่อยจะออกไปซื้อให้บ่าวกุ้งพาไปซื้อปิ้งไก่พี่น้อง ซื้อไปฝากเพิ่น โอเคนะพี่น้องเนาะ
เบิ่งกว่า พ่อสูงกว่าแม่เลย ลูกสาวน่ะ ป้า พี่น้อง นัดสูงกว่าแม่น้อยเลย สูงกว่าแม่เลย เอ้ยล่ะ
โอเค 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 ตอนนี้พ่อหวันก็สิให้บ่าวกุ้งพาไปซื้อปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย ยังอยู่เฮือนสาวอ้วนอยู่ แม่จิต
แม่จิต
สบายดีพี่น้อง
แม่จิต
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 โอ้ แม่จิต สบายดีพี่น้อง
รอบสอง
เหลืองเออเลยข่อยเนาะ
เหลืองเลย ข่อยแดงไปเจอ
ฝากเบิ่งเด้อ ครอบครัวนี่บ่ได้อยู่หลายมื้อเด้ อย่างน้อยก็ 2 เดือนพุ้นเด้
เดือนก็น้อยซะอ้นน่ะ
หาเงิน
ไป บ่าวกุ้ง
บ่ย่าน
พาไปซื้อปิ้งไก่ พอพ่อหวันให้บ่าวกุ้งพาไปซื้อปิ้งไก่ แล้วก็พ่อหวันก็
เอาบ่ย่าน
ซื้อตั๋วแล้วก็มาถ่าอยู่หน้าบ้านเด้ เพราะว่ารถมันผ่าน รถมันผ่านหน้าบ้านพ่อหวัน โอเค ตอนนี้ก็ให้บ่าวกุ้งออกมาพามาซื้ออันปิ้งไก่พี่น้อง ปิ้งไก่ไปฝากป้าเพิ่น ซื้อสามโต โอเค ได้ละปิ้งไก่สามโตไปฝากพี่น้อง ฝากป้า ฝากเอื้อยเพิ่น เอาใส่ถุงเลยนะ ใส่ถุงเลย <laughs> ฝากแล้วบ่าวกุ้งเด้อ ขี่รถคันนั้น รถเตียงนอนพี่น้อง พอได้นอนไปสบายเลย โอเค ได้แล้วคันนี้พี่น้องเอ้ย พ่อหวันก็มาซื้อปิ้งไก่แล้วก็บ่าวกุ้งแล้วก็สิไปถ่าอยู่หน้าเฮือนพี่น้อง เพราะว่ารถมันผ่านหน้าเฮือนพ่อหวัน โอเค ตอนนี้พ่อหวันก็ถ่ารถอยู่หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย แต่ได้รถมาแล้วบ่าวกุ้งเนาะ บ่าวกุ้งเป็นคนมายืนถ่าพี่น้องเอ้ย ถ่าส่งพี่น้อง โอเค โอเคพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมออกเดินทางแล้วพี่น้องเอ้ย รถก็ยังใส่น้ำมันอยู่ เจอกันมื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ย ລົດເປັນລົດຕຽງນອນເດີພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ລົດອອກມາແລ້ວປະມານ 10 ປາຍໂລເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນມືດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວຈອດໝ່ອງໃດກໍຊິ ເພາະວ່າກໍຊິຖ່າຍເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ເລິກໆມາກໍໜາວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຈ້ງມາເລີຍ ນອນເລີຍ. ຕອນນີ້ກໍຮອດ ບຂສ ທ່າແຂກ ບຂສ ແຂວງຄຳມ່ວນ ເມືອງທ່າແຂກ. ນີ້ກໍຮອດ ບຂສ ທ່າແຂກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອງທ່າແຂກ ແລ້ວກໍເມືອງທ່າແຂກປະມານ ແຕ່ເຊໂນມາປະມານ 100 ໂລພີ່ນ້ອງ 100 ກິໂລ. ຍັງຢູ່ປະມານ 300 ກວ່າໂລພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ອອກເດີນທາງຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ອອກເດີນທາງຕໍ່ ອອກຈາກທ່າແຂກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຍັງຢູ່ປະມານ 300 ປາຍຫຼັກ ຮອດວຽງຈັນພີ່ນ້ອງ ບຂສ ທ່າແຂກພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍເພິ່ນແວ່ຊື້ຂອງຝາກພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຂາຍຂອງຝາກສຸດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ມີໝ່ຳ ມີໝ່ຳເມືອງທ່າແຂກພີ່ນ້ອງ. ໝ່ຳແບບຢູ່ເມືອງພົນປະເທດໄທເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າລົດຈະຂຶ້ນໃຕ້ລົງເໜືອກໍຕ້ອງຈອດຊື້ຂອງຝາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີໜັງເຄັມ ມີໝ່ຳ ມີຫຍັງທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ໜັງເຄັມ ແຕ່ຂາດບໍ່ໄດ້ຄືຂະໜົມໃບຈາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂະໜົມໃບຈາກເມືອງທ່າແຂກ ເຂົ້າຕອກແຕກ. ອັນນີ້ກໍເປັນໝ່ຳພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ກໍເປັນເຫຼົ້າໄຫພີ່ນ້ອງ ເຫຼົ້າໄຫ ໜັງເທັມ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດປາກກະດິງ ໂອ້ຍ ປາກກະດິງ ມັນຫຍັງນີ້ແຫຼະ ໝ່ອງຂາຍປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາຍປານີ້ ຂາຍຂອງຝາກ ຂາຍປາແຫຼະ ໃກ້ຊິຮອດວຽງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຊນຂາຍປາແຫ້ງພີ່ນ້ອງ. ປາແຫ້ງ. ມີໂຕໃຫຍ່ເນາະ. ປານີ້ຖົງເທົ່າໃດນີ້ ປານີ້ນະ?
ຮະ?
ຖົງເທົ່າໃດນີ້ນະ?
ອັນນີ້ຫວາ ອັນນີ້ຖົງເອົາ ຖົງ 50 ໄປ.
ຖົງ 50.
ເອີ ທຳມະດາເຂົາກໍຂາຍ 70 ຫັ້ນນະ.
ໃຫ້ຖົງໜຶ່ງເອົາ.
ແພັກໝານ ເອົາເທົ່າໃດອ້າຍ?
ເອົາຖົງດຽວ ຖົງດຽວ.
ດຽວເນາະ. ເບິ່ງ ມອງເບິ່ງໃຫ້ກ່ອນ.
ຫຶ?
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຕົວນ້ອຍປານໃດດອກ ບໍ່ມີຍອມເລີຍ.
ອັນນີ້ກໍປາສົດ ປາບຶກ ປາບຶກເດ້ນະ. ປາສະຫວາຍບໍ່ໄດ້ ປາບຶກ ປາບຶກ.
ຕົວນີ້ປະມານ 4 ໂລນີ້ ຕົວນີ້ນີ້.
ໂອ້ ຂາຍໂລເທົ່າໃດນະ?
ຕົວໃດ ປາບຶກຕົວ 3 ໂລນີ້ນະ. ກວ່າແລ້ວເນາະ ອັນນີ້ປະມານ 5 ໂລຕົວນີ້. 5 ໂລ 4 ໂລ
3000.
ນີ້ຊື້ໄປຝາກປ້າພີ່ນ້ອງ ຊື້ຝາກປ້າ ຝາກປ້າ ເອົາໃຫ້ສາມ ບ່າວ
ໂລໄດ້ກໍ ໄດ້ຊ່ວຍບໍ່ສາມາດ
ເລືອກເອົາໄມ້ກໍໄດ້ ດຽວເອົາລອຍ
ແກ້ວໂລລະ ຄືວ່າໂລ ຕົວນີ້ມີປະມານ 4 ໂລຕົວນີ້ 3 ໂລນີ້ນະ.
ລືມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຖາມເພິ່ນເມື່ອກີ້ ມັນບ້ານນ້ຳໂລພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕໍ່ໄປກໍເປັນບ້ານຫຍັງເກາະ? ເອົາ ຕໍ່ໄປເປັນບ້ານຫຍັງ?
ບ້ານລະບ້ານໂລນະ.
ໂອ້ ໂອເຄ ໄປ ໄປຕໍ່ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ຕອນນີ້ເຂົ້າມາຮອດ ບຂສ ວຽງຈັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີ 6 ໂມງ 6 ໂມງພໍດີພີ່ນ້ອງ 6 ໂມງປາຍແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງ. ບຂສ ວຽງຈັນພີ່ນ້ອງ.
ເອົາໄປແລ້ວເວີຍ. ຮະ?
ກຳລັງຮອດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ກໍວ່າກໍຊິລົງລົດແລ້ວ. ຮອດວຽງຈັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງເພິ່ນມາຮັບເອົາ ວຽງຈັນ. ໂຊນນັ້ນເປັນໂຊນຂາຍເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຊິຍ່າງໄປຖ້າຢູ່ນອກນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂີ່ລົດເພິ່ນກໍມີຮ້ານຄ້າຮ້ານຄ້າຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮ້ານຂອງຝາກພີ່ນ້ອງ. ໝ່ອງນີ້ໝ່ອງຊື້ຕົ໋ວພີ່ນ້ອງ ຊື້ຕົ໋ວຕ່າງແຂວງ. ຄືມີກຽງໄກມີຫຍັງ. ອອກມາຂ້າງນອກ ສວຍງາມພີ່ນ້ອງ. ສະຖານີຂົນສົ່ງກໍເສັ້ນທາງສາຍໃຕ້ພີ່ນ້ອງ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຂໍລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງຂອງຫວັນ tks ຊ່ອງນ້ອງນັດ ພໍ່ຫວັນແມ່ນ້ອຍ ແລ້ວກໍຊ່ອງນ້ອງນັດ tks ນ້ອງນິວ tks ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປ ຊິໄປເຮືອນພີ່ນ້ອງພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ບາຍບາຍ ຄລິບໜ້າເຈີກັນ ບາຍບາຍ.